มาดูเที่ยวที่32ครับท่านผู้ชม เป็นการกลับสายน้ำเช่นกัน เป็นหน้าที่ของร่องน้ำสีแดงครับเทพนิมิต 2เจอกับร่องน้ำสีน้ำเงินครับรุ่งอรุณเพชรนาคีเป็นเที่ยวต่อไปนี้ออกมาแล้วท่านผู้ชม
เอาละไว้เอาละว่ามาดูเที่ยวนี้มาดูสิว่าเรือดีที่เป็นธรรมดามีนามว่าเทพนิมิตอยู่ในร่องน้ำสีแดงวันนี้เจอใครไม่เจอเดี๋ยวมาเจอกับเรือดีเรือดังเรือสั่งพี่น้องจากบ้านเล็กในนามของลุงอรุณเพชรนาคีเริ่มบีกันมาที่นี่ที่ว่าตาตาตาหัวต่อหัวตาต่อตาผาต่อผายเริ่มลงผายแบบเต็มใบเริ่มใส่กันมาที่นี่ที่ว่าไม่มีใครยอมใครแล้วเอาละไว้เอาละว่าเริ่มจะคุยกันมาลงตัวแล้วเพราะว่ารอบกลับสายน้ำเพราะว่าเรากลับมาลงตัวแล้วเพราะว่าต่างคนต่างกินต่างกินต่างแกต่างคนต่างไปต่างคนต่างดีต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างอัดละจ้า
แม่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับท่านผู้ชมคู่นี้สูสีกันอีกแล้วท่านผู้ชมเอ๋ยดูดีๆดูดีๆมีรางวัลท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วอย่างคู่ขี้สูสีต่างคนต่างฝ่ายต่างคนต่างบวชต่างคนต่างพี่หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใครจะอยู่ใครจะไปดูดีๆครับท่านผู้ชม
เอาใครจะอยู่ใครจะไปมาดูดีๆว่ายังไงเทพนิมิตเทพไม่ได้กับจำน้ำจากลูกน้ำเงินมาอยู่ลูกน้ำแดงครับรุ่งอรุณเพชรนาคีเรือท่านรองเรือท่านนายกเรือท่านผู้ใหญ่ท่านโขกีทุตีเบียดหนีกี่มาเดินมาต่างคนโอ้โหฝุ่นตลบกบแม่น้ำต่างคนต่างไม่ยอมเปิดไฟงั้นมือสู้กันแบบยิ้มตาเทพนิมิตก็หนีออกไปรุ่งอรุณเพชรนาคีก็ตามความมาตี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 และสุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่ 32 ในสุกิบัติระหว่างเรือเทพนิมิตร่องน้ำสีแดงพบกับเรือรุ่งอรุณเพชรนาคีร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับ เป็นเรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดงเทพนิมิต 2เป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้